ก็ขอความสุขความเจริญ ความสุขสงบ แห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมี แด่ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจใฝ่ธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน วันนี้ท่านทั้งหลาย ก็จะได้ฟัง เรื่อง10 วิธี ใช้หนี้พ่อแม่ ก็หยิบเอาคำสอนของ หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี นำมา อ่านให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้รับฟัง10 วิธีใช้หนี้พ่อแม่ ข้อที่ 1 จงสร้างความดี ให้กับตัวเอง และนี่ ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีก 2. ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ถือว่า ได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้ และผู้รับ 3. ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วยเป็นการขอขมาลาโทษ 4. ขอฝากท่านไว้ ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่า พ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือ ถอนคำพูด ไปขอขมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรอง สำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ 5. บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาต สอนลูกสอนหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่อย่างนั้น จะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ 6. คนที่มีบุญวาสนา จะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่ เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปี ก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้าท่าน นี่แหละ ท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะหาไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้ชีวิต ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนสำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรอง ทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือจะนับประมาณ นั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ตัวอย่างน้ำแหลมใครเสียม มะนาวกลมเกลี้ยงใครไปกลึง เด็กประถม4พ่อเมาเหล้าเมากัญชา เล่นการพนัน แม่เล่นหวย ปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่อเมริกา หลวงพ่อสอนครั้งเดียวจำได้ บอกวันเกิด หนูซื้อขนม2 ห่อ เรียกพ่อแม่มานั่งคู่กัน แล้วกราบนะลูกนะ แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า ความผิดอันใดที่ลูกพลั้งเผลอ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ที่คิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ อโหสิกรรมให้ แล้วล้างเท้าให้พ่อแม่ ลูกไม่มีสตังค์ ลูกซื้อขนมมา2 ห่อ ให้แม่ก่อน1 ห่อเพราะอุ้มท้องมา แล้วจึงให้พ่ออีก1 ห่อ แล้วขอปฏิญาณตนว่า ลูกขอเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ แล้วจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง พ่อฟังแล้วน้ำตาร่วงส่างเมา ส่วนแม่ก็ร้องไห้เลย พ่อแม่ก็ให้สัญญากับลูก จะเลิกอบายมุขทั้งหมด 7. ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไร ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้า อย่าเล่นอบายมุข 8. ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างหลวงพ่อชื่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกว่าเป็นกาลกินี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อพระพุทธเจ้าทำดีได้ดี 9. ของดีของปู่ย่าตายาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะ หนีได้แน่นอน โยมมีกรรมฐาน มีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรัก บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วยพ่อแม่ให้มา ก็ไว้เป็นที่ระลึกก็ยังดีกว่าเอาไปทิ้งขว้าง 10. ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้าขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลง ดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่ บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่างเรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่ง ไม่เคยถูกเรียกเลย อาตมาให้นั่งกรรมฐาน พอ7 วันผ่านไป พวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว จากคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมะรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ